สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม PIEN PA PAI หรือเพียรสุโขทัยนั่นเองนะครับวันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับก็ลายเซ็นที่มีความหมายดีๆนะครับแล้วก็แจกฟรีอีกต่างหากนะครับวันนี้ก็มีแบบลายเซ็นหลายท่านนะครับที่ขอมานะครับมาเจอชื่อแรกกันเลยนะครับชื่อแรกก็เด็ดเลยนะครับ ชื่อที่ เป็นรอเรือห้าตัว ไม่มีตัวอื่นเลยนะครับรอเรือห้าตัว อ่าเขาบอกว่าชื่อละลันลอนนะครับจะเขียนแบบนี้ <laughs> ผมผมรับการบ้านมาหลายวันแล้วไม่รู้จะเขียนยังไงลองเขียนแบบนี้ให้ดูเผื่อถูกใจเนาะรอเรือนะครับ แล้วก็รอเรือตัวหนึ่งตัวนี้อีกสองตัวตัวที่สามตัวที่สี่นะครับรวบเลย มาจบที่รอเรือตัวที่ห้านะครับคุณละลันลอนนะครับเขียนให้ภาษาอ่าน สระอะนะครับละนะครับแล้วก็ลัน นอหนูนะครับลันแล้วก็ลอนนะครับ นะครับชื่อนี้อ่านว่าละลันลอนชื่อเต็มๆนะครับรอเรือนะครับรอเรือ รอเรือ รอเรือแล้วก็รอเรือตัวที่ห้านะครับชื่อเขียนแบบนี้เลยนะครับละ ลัน ลอน นะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับชื่อที่แปลกมากถึงแปลกที่สุดนะครับสำหรับผมที่เคยเจอนะครับโอเคมาต่อชื่อที่สองนะครับชื่อของคุณประเสริฐศักดิ์นะครับประเสริฐศักดิ์ปอปานะครับ รอเรือสระอะนะครับสระเอนะครับสอเสือนะครับรอเรือต่อฐานนี่ รวบนะครับสอสลากอไก่ดอเด็กสอีกรันนะครับผมประเสริฐศักดิ์ประมาณนี้ นะครับต่อไปนะชื่อของคุณกุหลาบนะครับกอไก่ นะครับหอหีบลอลิงนะครับสระอาบอยไม้นะครับคุณกุหลาบประมาณนี้ หนึ่งชื่อสองชื่อสามชื่อต่อไปชื่อที่สี่นะครับชื่อที่สี่คุณวิวันสานะครับวิวันสาวแหวนนะครับ แล้วก็วแหวนอีกตัวหนึ่งก็ยักยกประกาศสองรอบเลยนะครับ วินะครับใส่สตินะครับตัววแหวนตัวที่สองคำว่าวันนะครับรอหันใช้สองอย่างนะครับก็ต่อด้วยนอนเนนนะครับแล้วก็สอบบุรุษีจบด้วยสระอานะครับคุณวิวันสาประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับชื่อของคุณภาวัฒน์นะครับชื่อที่ห้าคุณภาวัฒน์พอสำเภานะครับสระอาวแหวนนะครับต่อพุทธเท่านอนหนูกรันนะครับคุณภาวัฒน์นะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับชื่อของคุณกรกฎนะครับกอไก่ นะครับรอเรือกอไก่จบด้วยต่อเต่านะครับคุณกรกฎประมาณนี้ ต่อไปนะครับชื่อของคุณพลวัฒน์นะครับคุณพลวัฒน์พอพานนะครับ รอลิงนะครับแล้วก็วแหวนนะครับแล้วก็จบด้วย ต่อเต่านะครับ คุณพลวัฒน์นะครับตัวนี้ลากมาติดกันนิดนึงนะครับให้มีลายเซ็นของเรานะครับต้องติดกันทุกตัวนะครับอย่าให้อย่าเว้นช่องว่างนะครับถ้าเว้นช่องว่างเปรียบเสมือนการรั่วไหลของเงินทองรั่วไหลของทรัพย์สินเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวอักษรทุกตัวในลายเซ็นนะครับขอให้ติดกันนะครับประมาณนี้นะครับต่อไปชื่อที่เก้านะครับชื่อของคุณถิรวุฒินะครับ ต่อถุง นะครับรอเรือนะครับวอแหวนนะครับแล้วก็แปดตรงนี้นะครับจบด้วยสบฤษีกลันนะครับคุณถิรวุฒินะครับประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับชื่อที่สิบนะครับชื่อของคุณมนูนนะครับมอม้านะครับ นอหนูนะครับจบด้วยยอหญิงนะครับคุณมนู ต่อไปชื่อที่สิบเอ็ดนะครับคุณเดโชนะครับเขียนยากอยู่นะครับดอสเอดอเด็กนะครับสระโอ นะครับแล้วก็จบด้วยชอช้าง คุณเดโชประมาณนี้นะครับต่อไปชื่อที่สิบสองนะครับชื่อของคุณกัลปพฤกษ์นะครับกอไก่ นะครับหรือกอไก่นั่นเองนะครับลอลิงนะครับต่อด้วยปอปลาเลย ยกปากกานะครับพอพานตัวลึกยกปากกาที่หนึ่งนะครับสบฤษีไม่ใช่ที่กอไก่ก่อนเอาไม่เขียนผิดแล้วนะครับกอไก่นะครับกอไก่ลอลิงนะครับต่อด้วยปอปลา นะครับยกปากกาพอพานตัวลึกนะครับกอไก่จบด้วยสบฤษีกลันนะครับคุณกัลปพฤกษ์ประมาณนี้นะครับยาวหน่อยแต่ชื่อเราเองนะครับต่อไปชื่อที่สิบสามนะครับ ชื่อของคุณวิวัฒน์นะครับวิวัฒน์ตัวนี้ก็เขียนไม่ค่อยเหมือนใครวแหวนนะครับแล้วก็วแหวนอีกตัวหนึ่งเหมือนชื่อของคุณวิวันสานะครับก็รูปแบบเดียวกันวแหวนตัวแรกนะครับวินะครับวันนะครับวันก็ใช้ลอหันนะครับสองหยักนะครับแล้วก็ ทอทงนะครับ แล้วก็ตัวอะไรเอ่ยนอหนูกรันนะครับคุณวิวัฒน์ประมาณนี้ ต่อไปนะครับชื่อที่สิบสี่นะครับขออนุญาตชื่อสุดท้ายของคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะชื่อของคุณฟ้าใสนะครับฟอฟันนะครับ สระอานะครับสระไอนะครับแล้วก็จบด้วยสอเสือนะครับคุณฟ้าใสนะครับก็สิบสี่ชื่อนะครับประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับโชคดีมีเงินใช้โชคดีมีเงินเหลือเก็บนะครับมีเงินมีทองเยอะๆนะครับก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงพบแต่ความโชคดีครับผมถูกหวยด้วยเนอะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ